ทุกคนมาจ้า ยายน้อยสิเก็บบักหอยให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ฮูบักหอยเด้อค่ะนี่ เบิ่งกันจะๆ ค่ะ เบิ่งค่ะ นั่นน่ะ บักหอยไปเด้ นี่เด้ นี่จ้ะ นี่ก็แม่นค่ะ จ้า จ้ะ นี่ก็แม่นค่ะ นี่ค่ะ ฮูบักหอยค่ะ เบิ่งค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ กองกันอยู่จ้ะ เบิ่งค่ะ ยายน้อยเก็บมือเดียวค่ะ มือหนึ่งถือกล้องนะคะ เบิ่งค่ะ ฮูบักหอยค่ะ จ้ะ เบิ่งค่ะ เป็นตามันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นค่ะ สังเกตดีๆ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ แม่นเบิดค่ะ สังเกตดีๆ มีแต่ฮูบักหอยจ้ะ ยายน้อยจกให้เบิ่งค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ จ้ะ เบิ่งค่ะ อึ๊บ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในกระต่า ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ จ้ะ เป็นตามัน ตามันจ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ พูดนะคะ เบิ่งแน่ค่ะ มีแต่หอยค่ะพี่น้อง เป็นตามันอีหลีเด้อค่ะ เป็นตาอยู่บ่สุขอีหลีเด้อค่ะ เบิ่งดีๆ มีแต่ฮูบักหอยเด้อค่ะ ฮูบักหอยทั้งนั้นค่ะ เบิ่งดีๆ ค่ะ ค่ะ ยายน้อยจกให้เบิ่งอีกค่ะ อึ๊บ จ้ะ งามคักค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะ อึ๊บ ค่ะ มันคักค่ะพี่น้อง มัน มันจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ บักหอยทั้งนั้นเลยค่ะนี่ เบิ่งค่ะ โอ้ บักหอยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ยายน้อยก็ไปเร็วเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยเป็นคนเร็วเนาะ มือเร็วเร็วจ้ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ อุ้ย เป็นตามันคักจ้ะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศค่ะ น้ำลงเต็มที่ค่ะ เบิ่งค่ะ สวยๆ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เบิ่งค่ะ